เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะพูดถึงตรงนี้สักนิดหนึ่ง เอ้ยแต่ที่ในรายการก็ลืม
เรื่องอะไรนะคะ
กรณีเงินเยียวยา
อ๋อ ที่อิสราเอล
คือบ้านเราเนี่ยท่านผู้ชมฮะ เงินเยียวยากรณีที่อิสราเอลเนี่ยเมื่อวานนี้รัฐมนตรีพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีแรงงานเป็นคนเปิดเผยออกมาใช่ไหมน้องไบร์ท
กรณีถ้าได้รับบาดเจ็บเนี่ยค่ะ จะได้รับเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ถ้าบาดเจ็บ
กรณีเสียชีวิตกระทรวงแรงงานจะมอบเงินเยียวยา สี่หมื่น บาท แล้วก็จะมีค่าทำศพอีก สี่หมื่น บาท
ก็รวมเป็น
เป็น แปดหมื่น สำหรับกรณีเสียชีวิตนะคะ อันนี้กรณีรัฐบาลไทย
แต่อิสราเอลไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนอิสราเอลไม่ว่าจะเป็นต่างชาติหรือคนของเขา
กรณีถ้าเป็นแรงงานเสียชีวิต แล้วมีภรรยาเขาจะให้เงินภรรยาของผู้เสียชีวิตเป็นรายเดือนเดือนละ สามหมื่นห้าพัน ให้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีการสมรสใหม่ และถ้ามีลูกเขาก็จะให้ลูกเดือนละ หมื่นสองพัน ไปจนกว่าลูกจะอายุครบ สิบแปด ปี ส่วนกรณีแรงงานที่ไม่มีทั้งภรรยาไม่มีลูกแล้วเสียชีวิตเนี่ยเขาจะดูแลพ่อแม่ให้ตลอดชีวิตค่ะ อันนี้กรณีแรงงานเสียชีวิตนะคะ
ก็คือ ให้เป็นเดือน
ค่ะ
กรณีภรรยา สามหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนจนกว่าสมรสใหม่ กรณีบุตร หนึ่งหมื่นสองพัน
หมื่นสอง
บาทต่อเดือนจนกว่าอายุครบสิบแปด
แต่ถ้าไม่มีภรรยาไม่มีลูกเขาก็จะดูแลพ่อแม่ให้ตลอดชีวิต
อืม
อ่านี้กรณีเสียชีวิตและรัฐบาลอิสราเอลให้ ส่วนกรณีที่ได้รับบาดเจ็บรัฐบาลอิสราเอลเขาจะดูแลอย่างนี้ค่ะ ถ้าบาดเจ็บ สิบถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เขาจะเยียวยาด้วยเงินให้ครั้งเดียว หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่น บาท
อืม
อันนี้กรณีเจ็บ สิบถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ถ้าเจ็บเกินกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป
ก็ตีซะว่ายี่สิบขึ้นไปอ่ะ
รัฐบาลอิสราเอลจะดูแลตลอดชีวิต โดยคิดเปอร์เซ็นต์สัดส่วนจากค่าแรงที่ได้รับที่อิสราเอลค่ะ
อันนี้ท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์รัชกิจประการบอกเป็นการประสานกับทางการอิสราเอล
ใช่
ก็ได้ข้อมูลมาแบบนี้
ค่ะ
ท่านผู้ชม แต่ถึงจะเท่าไหร่ก็ไม่คุ้มหรอก ไม่คุ้มจริงๆท่านผู้ชม ผมกำลังนึกภาพคนไทย ตอนนี้เนี่ยเกือบ หกพัน คน
อืม
ใจเนี่ยไม่มาแล้วอ่ะเขาเรียกไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้วอยากกลับ
ใช่ไหมน้องใบ
ใช่ค่ะ
กลับมาเดี๋ยววันนี้จะมีมาอีกส่วนหนึ่งนะ
ใช่ วันนี้ที่จะมาเพิ่มเนี่ยมา
อืม
รอบสอง สิบเก้า ท่าน
อืมนะฮะ
วันนี้มาตอนห้าโมงเย็น
แต่ยังมีอีกจำนวนมากซึ่งมันยากจริงๆยากจริงๆท่านผู้ชม
ค่ะ
มันมีประเด็นที่ขออนุญาตเถอะนำเสนอตั้งแต่วันแรกๆกรณีถูกจับเป็นตัวประกันทั้งชายทั้งหญิง นำเสนอกรณีของคุณบุญถมอายุ สี่สิบห้า ปี ชาวอุดรธานีใช่ไหมน้องไบร์ท
ที่ถูกจับไปพร้อมกับภรรยา
ซึ่งตอนแรกชื่อเป็นหลานจริงๆแล้วเป็นคุณณัฐอ่า
ณัฐฐาวรี
ณัฐถาวรี
หรือคุณโย
ความคืบหน้าล่าสุดเป็นยังไง
คือคุณแม่ของคุณโยอะค่ะ คุณโยบ้านอยู่ขอนแก่นนะคะ คุณแม่บอกว่าทราบข่าวว่าลูกสาวโดนผู้ก่อการร้ายจับตัวไปพร้อมกับแฟนที่ชื่อบุญถม คุณบุญถมเนี่ยเป็นชาวจังหวัดอุดร แต่ว่าตัวคุณโยณัฐฐาวรีเนี่ยเป็นคนขอนแก่น
อืม
ทราบข่าวว่าโดนจับกันไปสองคน ติดตามข่าวสารทุกช่องทาง ยังไม่รู้ชะตากรรมจนถึงวันนี้
อืม
ทีนี้ช่วงที่เกิดเหตุรุนแรงอะค่ะ มีคนส่งคลิปตัวประกันชาวไทยมาให้ญาติพี่น้องดู ญาติก็ส่งต่อมาให้คุณแม่ดู คุณแม่บอกไม่กล้าดู คือคือไม่อยากดูไม่ไม่กล้าจะคิดว่าเป็นลูกตัวเองอะค่ะ จนกระทั่งคืนวันที่ สิบเอ็ด ตุลาประมาณ สี่ทุ่มเกือบเกือบห้าทุ่ม
อาร์ต
อาร์ตซึ่งเป็นแรงงานไทยในอิสราเอลและเป็นเพื่อนสนิทกับบุญถม ส่งคลิปเดียวกันกับที่ญาติดูก่อนหน้านี้มาให้แม่ดู แล้วก็บอกแม่ว่าคนที่ใส่เสื้อสีขาวนั่นน่ะคือน้องโย
ที่นอนขดอยู่ในรถพ่วงที่เชื่อว่าถูกจับเป็นตัวประกันอยู่เนี่ย
เป็นลักษณะรถพ่วงที่ต่อมาจากรถไถอีกทีอะค่ะ
อืม
โดยที่คุณอาร์ตเนี่ยบอกแม่ของคุณโยว่านี่คือคลิปที่กลุ่มผู้ก่อการร้ายถ่าย แล้วเอาไปเผยแพร่ในอิสราเอล มีการส่งต่อกันในกลุ่มแรงงานไทยก็เลยส่งมาให้แม่ดู บอกเสื้อขาวนั่นน่ะคือลูกสาวคุณแม่คือคุณโยภรรยาของคุณบุญถม
ซึ่งแม่ก็คิดว่าใช่
แม่ก็ดูแล้วก็เชื่อว่าใช่
เห็นคลิปนี้แหละค่ะเขาก็บอกว่าเป็นน้องโยยังมีชีวิตอยู่ตั้งแต่วันแรกนะคะคลิปนี้มันออกมาตั้งนานแล้ว
อืม
คลิป
แต่
คลิปนี้ออกมาจะโดนเหรอคะ
เพิ่งโทรมาบอกเราเมื่อวาน
เพิ่งเพิ่งเห็นค่ะเพิ่งเห็นว่าเป็นเป็นไอโยใส่ชุดนี้ค่ะเห็นตั้งแต่มือแรกแล้วเพิ่งกับพักกันผู้น้องผู้หลานผู้ใดก็แค่ให้เบิ่งอยู่แต่ว่าแม่ก็บ่ได้เขาบ่กล้าเขาไปเบิ่งอะนะก็ว่าเขาโหดร้ายก็เลยบ่เข้าไปเบิ่งแต่ว่าผู้ผู้เพื่อนร่วมงานนำกันน่ะเขาก็ว่าเขาเบิ่งหลายคนอยู่ก็ว่าไอ้นี่ล่ะไอ้โยแท้ๆล่ะ
นั่นแหละแต่ภาพเดียวกันนี่น้องไบรท์
ปรากฏว่าอีกหนึ่งครอบครัวที่หนองบัวลำพู คุณแม่ของคุณสนธยาหรือคุณมอสก็บอกว่าเสื้อขาวนั้นไม่ใช่ผู้หญิงเป็นผู้ชายและคือคุณมอสค่ะ คือคุณแม่บอกว่าหลังจากที่ระเบิดลงวันที่เจ็ด คุณแม่ติดต่อลูกชายไม่ได้อีกเลย แล้วพยายามจะติดต่อกับเพื่อนๆของลูกชายก็ติดต่อใครไม่ได้จนกระทั่งได้รับการติดต่อจากคุณสราวุธซึ่งเป็นคนหนองบัวลำพูด้วยกันและเป็นเพื่อนของลูกชายทำงานอยู่ที่เดียวกันไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดบอกกับคุณแม่ว่ามอสโดนจับไปเป็นตัวประกันแล้วก็ส่งคลิปนี้มาให้คุณแม่ดูค่ะแล้วก็ระบุว่าคนที่ถูกจับในคลิปเนี่ยมีห้าคนเป็นคนไทยทั้งหมดหนึ่งในนั้นคือคุณมอส
อืม อืมก็ไม่ตรงกัน
ใช่
แต่ฝั่งนี้ก็เชื่อว่าเป็นมอสใช่ไหม
ฝั่งของคุณแม่ที่ขอนแก่นก็เชื่อว่าเป็นคุณโย
อืม
ตั้งแต่มื้อระเบิดลงวันที่เจ็ดพู้นล่ะ ติดต่อบ่ได้เลย แต่วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งนั่นโทรมาหาแม่อยู่ที่หนึ่งที่สองนั่นโทรมาหาแม่อยู่ แม่ก็เลยว่า โอ้ยมันโทรติดต่อบ่ได้มันสิลงหลุมเนาะมันสิบ่มีเน็ตมีหยังบัดนี้แม่ก็พักไว้พักไว้อีกสิบนาทีหรือชั่วโมงหนึ่งสิแม่ก็ค่อยโทรไปเรื่อยๆโทรไปเรื่อยๆก็บ่มีสัญญาณบ่มีหยังจนเท่าปานนี้ล่ะอ้ายที่ทำงานนำกันนี่จั่งค่อยติดต่อแม่ได้จั่งค่อยมาบอกแม่ ว่าว่าไอ้มอดถูกจับเด้อนั่นล่ะ
นี่แหละฮะท่านผู้ชม อ่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านจริงๆ หกพัน ชีวิตที่โน่น คูณด้วยจำนวนเท่าไหร่ ซึ่งเป็นครอบครัวคนใกล้ชิด ที่อยู่ที่ประเทศไทย
ค่ะ
ก็ไม่ได้เข้าใครออกใคร รัฐบาลที่ขนาดนี้ยกระดับขั้นสูงสุด แล้วก็พยายามจะทำทุกวิถีทาง ข้อที่หนึ่ง ทำยังไงถึงจะสำรวจให้ครบก่อน น้องไบร์ท
ค่ะ
น้องเชื่อว่ามีตกสำรวจไหม
มี
เพราะหลายท่านที่แจ้งมา ติดต่อไม่ได้รับการติดต่อกลับ
ยืน ค่ะ
หรือไม่มีการช่วยเหลือ
ค่ะ
อย่างน้อยก็ติดต่อ
ค่ะ
พี่เชื่อว่ามีตกหล่น
มี
ข้อต่อมา การติดต่อให้ได้และรวมตัวกันไปในจุดปลอดภัยเพื่อจะลำเลียงอพยพกลับประเทศไทยด้านหนึ่ง ไปที่เทลอาวิฟซึ่งเป็นสนามบินเดียวที่เปิด อันนี้ ในส่วนประเทศไทยเตรียมเครื่องบินเอาไว้ จะเป็นเอกชนสายสามการอาสามสายการบินหรือจะเป็นของรัฐกองทัพอากาศมีอยู่ห้าลำใช่ไหม นอกเหนือจากนั้น นอกจากสนามบินเทลอาวิฟ ก็ต้องไปดูว่าออกไปประเทศอื่น ซึ่งกรณี อาจจะออกไปทางจอร์แดน
อืม
ซึ่งแปลว่าต้องติดต่อกับทางจอร์แดน
ค่ะ
หรือ ประเทศอื่น หรือเที่ยวบินอื่นถ้าจะเอาออกไปนอกอิสราเอลไปประเทศอื่นก่อนเลย
แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปรับที่ประเทศนั้น
หรือให้ซื้อตั๋วกลับมาจากประเทศนั้นอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
แต่จุดสำคัญคือ ออกมาจากพื้นที่ให้ได้ก่อนอย่างไร เพราะการสู้รบ ยังไม่มีแนวโน้มจะยุติกลับตรงกันข้าม ขยายความรุนแรง ทางด้านของปาเลสไตน์ยืนยันก่อนหน้าว่าจะสังหารตัวประกันทุกครั้งที่มีการโจมตี
เมื่อไหร่อิสราเอลโจมตีหนึ่งครั้ง เขาก็จะสังหารตัวประกันหนึ่งคน
อิสราเอลประกาศท่าทีล่าสุดเมื่อคืนนี้ว่าจะปิดล้อมตัดขาดทุกอย่างในฉนวนกาซากาซาผู้คนสองล้านสามแสนคน ตัดน้ำตัดไฟตัดเชื้อเพลิงตัดอาหาร และยิงถล่มจรวดเข้าไปต่อเนื่อง ภาคพื้นดินจ่อเตรียมจะเข้า จะไม่เปิดจนกว่าจะมีการปล่อยตัวประกันทั้งหมด นี่เป็นสถานการณ์ ท่านผู้ชม อ่ะทั้งหมดก็คือกรรมกรข่าวคุยนอกจอ และท่านผู้ชม หนุ่มแรงงานไทยโพสต์คลิปบรรยากาศในแคมป์ ขณะที่อิสราเอลทหารลาดตระเวน
ค่ะ
ก็มีการทักทายกันนะ
สวัสดีครับฝั่งเราเขาก็ตอบกลับมาว่าสวัสดีครับนะคะ
กับบรรยากาศนะ
จริงเหรอ
การมันก็มาลาด สวัสดีครับ
นั่น
สวัสดีครับ
น่ะเขาตอบกลับเห็นไหมคะ
นี่
คือจริงๆ ถ้าตั้งแต่ต้นคลิปจะเห็นเลยว่ามาตั้งแต่ไกลๆ
สวัสดีครับ
เหมือนกับแรงงานของเราก็ซ่อนตัว ก็คือระมัดระวังแหละว่าใครไปใครมา
เขาไม่รู้ใครเป็นใครนะ
บรรยากาศนะ
พอเห็นเป็นทหารอิสราเอลเนี่ยค่ะอ่ะ
ก็แสดงตัว
แล้วเราก็ทักออกไปว่าสวัสดีครับ
ทหารเพิ่นก็มาลาดตระเวน
เขาก็ตอบกลับมาว่าสวัสดีครับ
บรรยากาศ สวัสดีครับทหารเพิ่นมาลาดตระเวนครับ
นี่ค่ะ
ทหารก็มาแล้วครับ คนก็เฮ็ดงาน ท่านก็เลย สวัสดีครับ
อ้าว
น่ะเขาตอบกลับค่ะ
ท่านผู้ชม วันนี้